เห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นพระพุทธองค์ พระสารีบุตรได้กล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้แล้วอย่างนี้ว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท อย่าเลยวักกลิ ประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ ดูก่อนวักกลิ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ดูก่อนวักกลิ เพราะว่าเมื่อเห็นธรรมอยู่ก็คือเห็นเรา เมื่อเห็นเราอยู่ก็คือเห็นธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุจับชายสังฆาติเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชฌา มีกามราคะกล้า มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่เป็นสมาธิ แกว่งไปแกว่งมา ไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา แม้เราก็อยู่ไกลจากภิกษุนั้นโดยแท้ เพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะว่าภิกษุนั้นไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่าไม่เห็นเรา แล้วได้ตรัสไว้โดยในตรงกันข้ามจากภิกษุนี้คือ ตรัสเป็นปฏิปักขนัยโดยในว่า แม้จะอยู่ห่างกันร้อยโยชน์ถ้ามีธรรมเห็นธรรม ก็ชื่อว่าเห็นพระองค์ ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่สี่ ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ หน้าที่สิบสองถึงสิบสาม